อ่ะอันนี้สโลแกนแล้วนะ
เมียเขาคือเป้าหมาย
หลงหักเมียเขา คันบอกกะยันคนได้ยิน บ่หักกู เอา คุณเป็นพี่เจนหรือผมเป็นน้องนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้เป็นคู่รักหนุ่มสาวที่เพิ่งคบกันมาได้ประมาณ3 ปีแล้วแต่รู้จักรู้ใจกันดีมากวันนี้ก็จึงพากันมาเที่ยว ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ออฟเขาอยากจะขอคู่รักของเขาแต่งงานในวันนี้ อะไรนะ เอ้าถ้าได้ ขอนั่งดูได้ไหม
ตอนนี้เขากลัวเราใช่ไหมตอนนี้เรากลัวเขาแล้วนะ
อ้าววันนี้บรรยากาศดีมากออฟเลยหันไปถามเจนว่าเจนครับ เจน มีความรู้สึกยังไงที่ได้มากับออฟในวันนี้
แล้วเจนก็เลยตอบไปว่า ออฟ ออฟทำแบบนี้ได้ยังไง เจนก็เขินหมดสิ
ในทันใดนั้นเอง ในทันใดนั้นเองออฟจึงทนไม่ไหวจับมือเจนทั้งสองข้าง แล้วดึงมือเจนเข้ามาใกล้นิดนึง
และทันใดนั้นเองเจนได้ผลักออฟออกไป อย่ามาทำหื่นกามตรงนี้นะ
ด้วยความที่เราเป็นแฟนกันมานานเรารู้ไส้รู้พุงกันทุกอย่าง ออฟจึงโถตัวเข้าไป ผมตัวเข้าไป จากที่แรกเดี๋ยวยังไม่ได้กอดมือ ผมตัวเข้าไปจากที่แรกจับมือทีนี้ออฟโน้มตัวเข้าไปแล้วเอามือกอดไปที่เอวของเจน ทั้งสองมือ
แล้วในนั้นเองเจนก็ได้เอาแขนข้างซ้าย โอบกอดออฟสเตฟัส
เจมส์
พร้อมกับมองหน้าของออฟสเตฟัสมองด้วยความรัก
เจมส์
แล้วก็ คลิปลุกคลิปลุก
ไอ้ผมกลับไปครับแป๊บนึงนะเจมส์ ถ้าเจมส์เป็นแบบนี้พี่จะไม่จ้างเจมส์อีกนะ พี่จ้างเจมส์ครับ อ่ะทำตามพี่บอกนะเจมส์
โอเค
ไอ้ผู้กลับไปครับ
ครับผม ตอนนี้โอบกอดอยู่ครับ แล้วคุณเจนจะเอามือไปโอบกอดออฟสเตฟัส
ด้วยความที่ออฟเขาเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆเลย คือเขาจะจำกลิ่นแฟนเขาได้ทุกอย่าง
ใช่
เขาจะจำกลิ่นแฟนได้ เดี๋ยวครับ เฮ้ยอ๊อฟ มึง กูขอดูด้วยนะ โอเคพอเปล่าก็ขอบคุณพี่เจนครับขอบคุณพี่เจนครับ
อุ้ยไม่คู่ด้วย
เออพี่กล้าเล่นเพราะพี่โสดเว้ย
เออดีนะถ้าพี่ใจก็สนไปเถอะไปเถอะ
ปะ
เอา เอา กล้าไปกูกล้าไปกูตั้งกล้องด้วยเอา
เดี๋ยว FC เยอะอยู่เดี๋ยวเล่นเสร็จก่อน
ฮะ
เล่นเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาค่อยว่ากันทีอีกที
ตอนไหนก็ช่างกูขอตั้งกล้องขายบัตรอ่ะ
เอ้ยก็คนดีก็เนี่ย
ผมขอเป็นทีม live stream ได้ไหม
โอเค
ถามก่อนดิ
ถามก่อนได้หนังแบบนี้เราจะ
คุณก็คือนักแสดงคุณก็ต้อง
live stream ไม่ได้ไม่งั้นมันจะโดนแบนเราต้องปั๊บต้องขายในกลุ่มปิด
อ่ะ
เดี๋ยวผมทำระบบใหม่
เอาคุณกับผมอีกทำระบบด้วยกันเลยปั๊บขายกลุ่มปิด
เป็นธุรกิจที่ เป็นธุรกิจคุยธุรกิจที่แย่มาก
แล้วมันจะไม่มีคือขายในเน็ตจะไม่มีอะไรนะมันจะมีสองที่คือแฟลชไดรฟ์แล้วก็ซีดีสีขาว
เอางี้
เดี๋ยว ไอเนี่ยมันหมกมุ่น
เอางี้พี่เอางี้พี่อยากได้ธุรกิจนี้รุ่งเรืองไหม
อ่ะ
มันมีอยู่สองตัวรออยู่โรงแรม โจแฮปปี้กับแกปเปอร์บี
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
ทำไม
พี่ซีดเลยนะเจอ
อะไรเนี่ยร้องเพลงเลยเดี๋ยวจะเต้นให้
น่ารักน่ารักจริงเจน
จะ ได้รู้ว่าแบบว่า step พี่ลีลาพี่เป็นยังไง
ครับ
โอ้
อย่างเงียบอย่างเงียบไม่หมายถึงเต้นอะเต้นยังไง
กล้าเหรอ อ๋อพี่กล้าเต้นไหม
กล้า
กล้าเต้นจริงเหรอพี่
กล้าเต้นกล้า
อะไรอีกเนาะอะไรอีกเนาะ
ทำไม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นั่นอะไร เสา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 
ไม่ อย่ามาทำแบบนี้เราเพิ่งเป็นทิศนะ
กูเขียนแล้วจะมากูเป็นทิศเนี่ย เมื่อวานอ่ะ
โอ้
มาเจอหน้า มาเจอหน้ากันครั้งแรก
มีเก็บเสียงด้วย
เฮ้ยมาเจอหน้ากันครั้งแรกกันนั่งตรงนี้ ทิศ เขาคิดนะ
ไม่ FC สอนให้เรียกอย่างนี้จริง
อย่าเชื่อเขาอ่ะเขา อายุเยอะแล้วแก่แล้ว
ๆถามจริง เคยไปไหมชมวิวที่สันเขื่อน
อะไรนะ
เคยไปชมวิวที่สันเขื่อนป่ะ
ขอนแก่นไม่มีเขื่อนมีแต่แคมป์บ้านสิงห์อ่ะ ช่วงนี้เงียบมากเลย
ทำไม
แต่ไม่เอาตากล้องนะไม่เอา
ว่านี่
อะไร
เขาโอ้โหเก็บเสียงเก็บอะไรมีเสียงนิดๆหน่อยๆได้ยินหมด
หมดเลยเหรอ
เออ
หมายถึงไปโชว์เบ
เสียงเข้าเสียงออกได้ยินหมดเข้าออกบ้านเข้าออกประตูเนี่ยเปิดประตู
อ๋อเสียงเข้าเสียง
เอางี้ก่อนที่พี่จะทนไม่ไหว
โอ้โห
เล่นคอนเสิร์ตเถอะไม่ใช่ เล่นคอนเสิร์ต
เปลี่ยนใหญ่เลยทีนี้
เล่นเถอะเล่นเถอะเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
ครับ
หมายถึงว่าเล่นเสร็จปุ๊บมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
ครับ
ขอเสียงดังๆให้กับ